สวัสดีค่ะ สมาชิกทุกท่านบนช่อง YouTube นะคะ แล้วก็ Subscriber ของแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series ค่ะ episode นี้นะคะ เราก็มาถึงตอนที่ 26 ของยุคจักรวรรดิหยงเลอแล้วนะคะ ทางเหอค่ะไม่ได้หลอกลวงแต่อย่างใด ตั้งแต่ที่ไม่มีคำสั่งทางกฎหมายจากท้องพระโรงมาเหล่าพี่น้องผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ก็ได้คืนที่ดินที่พวกเขาได้บุกรุก ยึดครองไปทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว หลังจากวันนั้นถึงวันนี้ก็ไม่เกิดเหตุการณ์เช่นนั้นขึ้นอีกเลย แต่เกษตรกรก็ไม่สามารถทำนาได้ดีไปตลอดทุกปี พวกเขาบางคนจึงต้องขายทุ่งนาของพวกเขา ทางเหอเชื่อว่าตราบใดที่พวกเขาไม่ละเมิดกฎหมาย สิ่งเหล่านี้สามารถเพิกเฉยได้ ส่วนสิ่งที่น่าลำบากใจของจูหยวนจางคือทำไมถึงไม่นึกถึงจูตี้ ให้เขากลับมาและให้เขาได้พูดอย่างชัดเจน ตั้งแต่ที่ลูกรู้สึกผิดแล้วทำไมถึงไม่ปล่อยให้พวกเขาพูดอธิบายอะไรออกมา จูหยวนจางได้ฟังเช่นนั้นจึงสั่งให้รัชทายาทจูเปียว ขอให้กระทรวงครัวเรือน รายงานบันทึกประชากรและภาษีของเฟิ่งหยาง ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาให้เขาได้ดู หลี่ซานฉางขอให้ถังเฉิงจง ลู่จงเหิง และคนอื่นๆมาที่บ้านของเขาเพื่อหารือ คนเหล่านี้ต่างกังวลว่า พระบัญชาของจูหยวนจางจะทำให้จูตี้กลับไปยังเมืองหลวง เพื่อขอให้เขากลับมาควบคุมจินอี้เว่ยอีกครั้ง พวกเขาจึงเป็นกังวลเป็นอย่างมาก หลี่ซานฉางสั่งให้ถังเฉิงจงไปหางโจวและพบกับถางเหอ แต่ช่างน่าเสียดายที่พวกเขาไม่ได้พบกัน หลี่ซานฉางแนะนำว่าผู้มีเกียรติชาวห้วยซีเหล่านี้ควรกลับบ้าน และเขาควรที่จะได้รับที่ดินและทรัพย์สินบางอย่างสำหรับพวกเขา ใครจะรู้ว่าจูหยวนจางบอกว่าพวกเขาเหล่านั้นน่ะล้วนตาบอด ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เฟิงหยางได้รับภาษีมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ที่ดินไร่นาและภาษีของประชาชนของเฟิงหยางไม่ได้เพิ่มขึ้นเลย แต่กลับลดลงเรื่อยๆ นี่เป็นเพราะบุคคลผู้กล้าหาญเหล่านั้น ซื้อที่ดินไร่นาในราคาที่ต่ำ และยังต้องการให้เกษตรกรเป็นผู้เช่าที่ดินเหล่านี้อีกด้วย จูหยวนจางไม่เต็มใจที่จะให้ที่ดินและเงินทองแก่พวกเขาหลี่ซานฉางรู้สึกอับอายเป็นอย่างมาก ในที่สุดเมื่อจูหยวนจางกล่าวว่าฮ่องเต้น่ะควรแบ่งปันสิ่งต่างๆกับประชาชน ไม่ใช่กับนักวิชาการและเจ้าหน้าที่ จึงทำให้หลี่ซานฉางรู้สึกโกรธมากและเกลียดเขาที่บอกว่าเขาอยากจะแบ่งปันสิ่งต่างๆให้กับประชาชนเท่านั้น เขาชี้ไปที่จูหยวนจางและพูดด้วยน้ำเสียงที่โกรธมาก จากนั้นก็ทิ้งไม้เท้าของเขาแล้วก็เดินจากไป จูหยวนจางผิดหวังกับวีรบุรุษเหล่านี้ที่เกิดและเสียชีวิตบากบั่นมากับเขา แต่ตอนนี้พวกเขากลับทำเกินความคาดหมายเป็นอย่างมาก ทั้งเฉินจงและคนอื่นๆขอร้องให้จูหยวนจางอนุญาตให้พวกเขากลับบ้านเกิดเถิด แต่ในขณะนั้นจินอี้เว่ยก็เข้ามาล้อมรอบพวกเขาเอาไว้ ในปีที่ 23 ของหงวูในราชวงศ์หมิง จูหยวนจางได้รื้อฟื้นคดีกบฏของหูเหวยยงเมื่อ 10 ปีก่อน วีรบุรุษผู้ก่อตั้งทั้งหมด 8 คนถูกจำคุกและถูกคุมขัง คดีสำคัญจึงเกิดขึ้น ราชสำนักและฝ่ายค้านก็เกิดความสั่นคลอน จูตี้จึงได้รับคำสั่งจากพ่อของเขาให้กลับไปยังเมืองหลวงอย่างรวดเร็วที่สุด เมื่อถางเหอรู้ว่าวีรบุรุษเหล่านั้นถูกจับกุม เขาจึงรีบกลับไปที่เมืองหลวงทันที ในเวลานั้นจูหยวนจางก็มีคำสั่งไม่ให้ใครเข้าเฝ้า เพราะเขากำลังถือจอบขุดดินในพระราชวัง และในมือของเขาก็มีบาดแผลที่เขาไม่ได้เห็นมันมาเป็นเวลานานแล้ว จูหยวนจางรู้ว่าถางเหอมาที่นี่เพื่อขอความเมตตา แต่ในฐานะชาวนาคนหนึ่ง เขารู้ว่าทุ่งนาเป็นชีวิตของประชาชน คำพูดของจูหยวนจางทำให้ถางเหอถึงกับพูดไม่ออก รัชทายาทจูเปี่ยวคิดว่าหลี่ซานฉางและคนอื่นๆทำผิดก็ควรที่จะถูกลงโทษสำหรับความผิดพลาดของพวกเขา แต่ไม่ต้องนำพวกเขาไปสู่ความตาย และเขาได้มอบจดหมายของจูตี้ให้กับจูหยวนจาง จดหมายของจูตี้ทำให้จูหยวนจางลังเล และเขาตัดสินใจที่จะคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง รัชทายาทไปรับจูตี้ และในขณะที่พวกเขากำลังพูดคุยกันบนโต๊ะอาหาร ก็มีเจ้าหน้าที่ได้นำจดหมายมาให้กับองค์ชายรัชทายาท จดหมายนั่นคือพ่อตาของเขา อาจารย์ลู่ได้ลาออกเรียบร้อยแล้ว เมื่อจูตี้กลับมาที่เมืองหลวง จูหยวนจางก็มอบหมายให้เขาทำธุระของจินอี้เว่ย เมื่อเขาไปพบหลี่ซานฉางในคุก เขาพบว่าเขาได้สลักไว้บนผนังข้อหนึ่ง เกี่ยวกับว่าเซียนหยางนั้นเป็นของใคร จบตอนที่ 26 แล้วนะคะสำหรับยุคจักรวรรดิหยงเล่อค่ะ ก็เรื่องราวก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ ตอนนี้ทางท่านจูตี้ก็ได้กลับมาเมืองหลวง แล้วก็มาดูหน่วยงานขององครักษ์เสื้อแพรอีกเหมือนเดิมค่ะ ก็แน่นอนว่าหน่วยงานนี้มักจะได้รับคำสั่งให้ทำเรื่องราวที่โหดร้ายนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันในตอนที่ 27 นะคะ ของเรื่องยุคจักรวรรดิหยงเล่อค่ะ พบกับหวานได้ใหม่ใน episode ถัดไปนะคะ มีความสุขกันทุกคน สวัสดีค่ะ